ในแต่ละวันมีเรื่องราวในอดีตที่น่าสนใจมากมาย น้องเมมจะเล่าให้ฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีอดีตกับน้องเมม ที่จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเรียนรู้เหตุการณ์สำคัญของโลกกันค่ะ วันนี้มีอดีต เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักสำรวจชาวอิตาลีได้เดินทางกลับถึงประเทศสเปน หลังจากออกเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก และค้นพบทวีปอเมริกาในการเดินทางครั้งแรกของเขา การค้นพบครั้งนี้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการสำรวจและการล่าอาณานิคมของยุโรปในซีกโลกใหม่แม้ว่าในปัจจุบันเราจะรู้ว่าโคลัมบัสไม่ได้ค้นพบทวีปอเมริกาเป็นคนแรก เพราะชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ที่นั่นมานานแล้ว แต่การเดินทางของเขาก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ภาษา อาหารและเทคโนโลยีระหว่างยุโรปและอเมริกา ซึ่งส่งผลต่อโลกของเราจนถึงปัจจุบัน รู้อดีตต่อยอดอนาคต เพราะการเดินทางเล็กๆในวันนั้นอาจเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบในวันนี้กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้น้องเมมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันนี้มีอดีตในวันพรุ่งนี้ค่ะ See ya บ๊ายบาย ถ้าความรักคือการเดินทาง น้องเมมขอเป็นโคลัมบัสที่ออกสำรวจหัวใจคุณได้ไหมคะ กิ้วกิ้วขอนะ ขอนะ